สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของการกร่อนเสียง การกลืนเสียงอ่ะ ข้อสอบถามว่าเสียงพยางค์หลังในคำว่ายังไงเปลี่ยนแปลงมาจากอย่างไร ตามลักษณะการเปลี่ยนแปลงเสียงตามข้อใด อันนี้เหมือนกับที่ครูอธิบายเมื่อกี้แหละ แต่ต้องดูดีๆว่าเขาเขากร่อนเสียง <laughs> หรือว่ากลืนเสียงนะคะ เขาไม่กร่อนเสียงแน่นอน เพราะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าถ้ามันเป็นกร่อนเสียงเสียงมันจะสั้นลงใช่ไหม แต่นี้มันเป็นการกลืนนะคะ กลืนก็คืออย่างไรมาเป็นยังไงเนี่ย คืององูไปกลืนเสียงรอเรือมาให้เหมือนงองู เพราะฉะนั้นกลืนเสียงงองู กลืนเสียง กลืนเสียงรอเรือมาตามเสียงงองู ก็เลยเป็นข้อคอควายนะคะ เพราะเขาบอกว่ากลมกลืนเสียงรอเรือตามเสียงงองูอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อคอควายนะคะ ไปดูกันค่ะว่าใครถูกบ้าง เก่งมากค่ะ